เปิดคู่มวยศึก ONE ลุมพินี 69 ครับ เดือดแบบไม่ต้องพักเลย กุหลาบดำเจอนาบิล พงศิริเจอกับซอลินอูครับในศึก ONE ลุมพินี 69 เปิดคู่มวยอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาไล่คู่มวยทั้ง 12 คู่ในศึกนี้เลยนะครับชกกันวันศุกร์ที่ 25 กรกฎาคมนี้คู่เอกนำรายการครับจัดเป็นซ้ายอุกาบาตกุหลาบดำสจเปียกอุทัยยอดมวยหมัดสั่งจากสุรินทร์ครับเตรียมรับบทรุ่นพี่ตัวตึงด้วยการอาสารับน้องโหด นาบิลอานานครับดาวรุ่งก้านยาวเชื้อสายไทยแอลจีเรียฝรั่งเศสที่ขยับขึ้นมาสู้ในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทน้ำหนักไม่เกิน 145 ปอนด์ครับย้ำว่านาบิลขยับชก 145 ปอนด์แล้วนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกของพิกัดนี้ส่วนกุหลาบดำเองนะครับปัจจุบันก็หายจากการบาดเจ็บที่นิ้วมือขวาซ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยพร้อมกลับมาขึ้นสังเวียนอีกครั้งครับเพื่อไล่ล่าชัยชนะหวังทำฟอร์มกลับไปยืนบนเวที ONE ระดับโลกอีกครั้งขณะนาบิลฟอร์มฮอตเกินต้านครับปราบรุ่นพี่ฝีมือดีในรุ่นฟลายเวท 135 ปอนด์มา 2 รายติดและหวังเปิดตัวในรุ่นแบนตัมเวทให้ปังสุดใจครับโดยการเอาชนะกุหลาบดำเลยทีเดียวก็ถือว่าเป็นข่าวประกาศจาก ONE Championship ครับโดยคุณเพชรเชนโกส่วนคู่รองของรายการครับตอนนี้เป็นคิวของนนทชัยจิตเมืองนนท์เจ้าของแชมป์ Road to ONE ซีซั่น2เตรียมเปิดตัวครั้งแรกพบกับอาเลซิโอ มาลาเทสตาครับจอมบู๊จากอิตาลีที่จะมาประเดิมสังเวียน ONE ลุมพินีเป็นครั้งแรกเช่นกันโดยจะสู้กันในกติกามวยไทยแคชเวท 150 ปอนด์ครับรุ่นใหญ่เหมือนกันนะครับนนทชัยเนี่ยแจ้งเกิดจากการคว้าแชมป์มวยไทยชายรุ่น 68 กิโลจากเวทีค้นหามวยดาวรุ่งนะครับก็คือ Road to ONE ซีซั่น2นั่นแหละได้เมื่อประมาณสักเดือนตุลาคมปี 66 ครับแล้วก็จะมาเปิดตัวใน ONE ลุมพินีเป็นครั้งแรกพบกับดาวบูป้ายแดงครับอเลซิโอ มาลาเทสตานักสู้มือประการที่คนไทยก็คุ้นชื่อกันอยู่นะครับเขาก็เคยเจอกับทางแสนชัยมาแล้วนะครับแต่ว่าผลออกมาตอนนั้นน่าจะเสมอครับส่วนคู่เอกภาคอินเตอร์ถือว่าเป็นวัดไปเลยนะครับใครแกร่งกว่ากันครับสายถึกเจอกันแฝดอยุธยาครับพี่พงศิริพีเคจอมบูวัย 33 ปีจากอยุธยาเจอกับทางซอลินอูครับนักชกคนเหล็กจากเมียนมาวัย 32 ปีครับกติกามวยไทยแบนตัมเวท 145 ปอนด์เห็นไหมนะครับพิกัด 145 นาบิลเจอซอลินอูก็ได้นะ นาบิลเจอใครก็ได้เลยนะครับแฝดอยุธยาก็ดีนะครับถือว่าน่าดูอยู่พี่พงศิรินะครับผลงานระยะหลังก็ไม่สู้ดีเท่าไหร่โดยสะดุดพ่ายคะแนนมาแล้ว2ไฟต์ติดนอกจากนี้ก็จะได้ดูบัวเขียวปอปอินเจอกับรักสยามสอบุญมีฤทธิ์แล้วก็คู่นี้น่าจะบู๊มันเลยครับไม้สางคำสอยิ่งเจริญการช่างต่อย120 ปอนด์กับเพชรแสนสุขโชติบางแสนซันเดย์กลับมาแล้ววันนี้เจอมวยฝีมือตั้งรับอย่างชูทรัพย์สอสละชีพมังกรบูมเด็กเซียนเจอแก่นเหล็กสอโชคมีชัยครับคิกบ็อกซิ่งก็มีนะครับเป็นรุ่นแบนตัมเวทเอลบูสออสมานอฟเจอกับทางเหมียวเอาชี BM Fairtex เด็กสร้างค่าย Fairtex ครับเจอกับทางอิโกโอตะ MMA จัดมา 2 คู่นะครับ เป็นรุ่นสตอมเวท 1 คู่ก็คืออัสวาเบกโคเมียซาเอฟเจอกับทางซานกีคาราอู มีคู่แรกเป็นรุ่นเฟเธอร์เวทครับ จุนจุงฮีเจอกับทางคัตสึอากิอาโอยามะครับ แล้วก็มีมวยหญิงนะครับเซเลสฮันเซนเจอกับทางมาซามิครับคู่นี้สายถึกเจอกันเลยครับ ผมลงรายละเอียดคู่มวยนะครับที่จะเจอกันแล้วก็เทียบน้ำหนักที่จะชกกันไว้นะครับตรงด้านล่าง description ลองกดเข้าไปดูกันได้ กดไลค์เท่านั้นครับ คุณก็จะไม่พลาด Khaomuay ใหม่ๆจากทางเราเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ